อียะสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เราจะมาต่อกับ Sekiro กันอีกแล้วนะครับ part ที่สาม นั่นเอง ครับไม่พูดเยอะครับไปครับ โว้ว เราก็เจอเลยครับ โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยโดนไปหนึ่งดอกครับผม เกือบหลับ แต่กลับมาได้นะ ยิงแรงมากครับประมาทไม่ได้ตรงนี้ ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละเอ้ย อุ้ย อ๋อ คือมันยิงรัวเกินบางทีอ่ะ โอเคครับ โอ้โห ถามจริง ครับผมเหมือนว่าทางนี้มันจะจะมีอะไรสักอย่างนะผมเริ่มจำได้แล้วว่าตรงเนี้ย มันจะมี ปีกนกอะที่มันการโดนโจมตีหนึ่งครั้งอะท่านผู้ชมแล้วมันจะวาร์ป ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ นี่ไงเราก็ต้องสู้กับมันอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเราจะเลี่ยงเราก็เลี่ยงได้แต่ผมเลือกที่จะเลี่ยงนะครับ เพราะว่าไอ้เหี้ยนี่มันโหดมาก อุ้ย เก็บนี่ครับผม ขนอีกาแห่งสายหมอกนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งชิ้นที่สำคัญมากนะครับส่วนตัวผมชอบใช้นะ ถ้าเป็นตอนมาเล่นแรกๆผมชอบใช้อันนี้มากนะครับเพราะว่า มันดีนะครับมันหลบ damage ได้ครั้งหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเชื่ออะไรเฮ้ยปาปาปา ไม่ทันครับ กลับไงวะ คือหาทางกลับก่อนมันกลับทางไหนวะ ลืมนะ อ๋อสามารถมาทางนี้ได้นะครับแล้วโดดลงไปได้นะได้บอกว่าได้ดิ ตายไหมเนี่ยโอ้ยเกือบตาย โอเค ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่วะเลือดผมขอฟาดตรงนี้ไปแล้วกัน เอ้ยเฮ้ย โอ้โหนึกว่าเลือดนะไม่ใช่ โอ้ my god อ่า นี่ไง เจอพ่อเรานะครับ ข้าพลาดไปแล้วตาแก่แขนข้าคงมันต้องรอแผนนี้คงเกินเยียวยาแล้วสภาพเหลี่ยมนะมันเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะให้ กุญแจมานะครับซึ่งต้องไปเปิด อ่ามันชี้ไปทางไหนวะ ไหนชี้ไหมจะรู้ไหมล่ะ ไปทางซ้ายมือเดินเสียบหน้าผานะ เดินอ้อมจากสุสานแล้วจะเจอเส้นทางลับ ซึ่งสุสานอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย โอเค เดี๋ยวผมถ้าผมเจอ เอ่อ checkpoint แล้วผมว่าจะกลับไปซื้อบรรทัดนะครับ ลืมซื้อมาเหมือนกันรีบไปหน่อยนะ เอ้า โอ้โห โอเคยังได้อยู่ อันนี้คืออะไรวะ มีอะไรวะเนี่ย โอ้โหพี่ กูจะตายไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ มันคุ้มกันไหมถ้ามาเจอพวกนี้เนี่ย ขออนุญาตไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้ว ใจโอ้ โอ้ โอ้โห ถ้าอยู่ก็อยู่กูไปแล้ว โอเค โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้โหเฮ้ยสวยอย่างนี้สวยเลยท่านผู้ชม มันถึงเวลาละ ถึงเวลาที่เราต้อง reset รู้สึกดี ผมขออนุญาตไปกลับ กลับไปซื้อของก่อนนะครับตรงไหนวะ ถึงปะเนี่ยโอเคถึง ตรงไหนต่อวะ โอเคครับเราไม่มีแค่นี้จริงๆเออ ดี ดีว่ะ โอเคครับเราต้องหาทางกลับไป หรือมันมีวาร์ปอยู่ใกล้ๆป่ะวะ ใช่ไหม โอเคช่างเถอะครับผมเจอมันจะเจอละ มันไปทางไหนวะท่านผู้ชม นี่ปะนี่แหละ สุดท้ายแม่งกลับมาทางเดิม อ๋อโอเค นี่สวยเลย ทำบุญให้คนตายนะครับ ไหนนะ อยู่ไหนอะ มันบอกนะว่าไม่ใช่ร้านนี้อะ ผมดูแล้วคงไม่ใช่ร้านนี้นะครับ เออดีมันไม่ใช่ร้านนี้ด้วยวะ แล้วมันอยู่ร้านไหนวะ เอาเป็นว่าช่างมันนะครับเดี๋ยวน่าจะเจอเอง ซึ่งผมก็จำไม่ได้ละมันไปไหนวะไม่รู้นะ เอานะครับมากันต่อครับ ทางนี้หรือเปล่า หรือว่าทางนั้น เสียบไป โอ้โห ดูจากทางแล้วไม่อยากจะวิ่งมาเลย เห็นด้วย คือจริงๆต้องฆ่านะเพราะว่ามันจะยิงธนูตอนตอนเราอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆแหละ ดูแล้ว ถ้ามันไม่เห็นก็จะดูกันดีหน่อย ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ต้องอ้อมไปฆ่าทีละคนนะไม่งั้นลูกน้องมันน่ารำคาญตาย เอ้า โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้กูจบแน่ อย่างนี้กูจบแน่ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยกูติดเอ้ยติดเลยวะ ผมว่า แป๊บนึง ทีละตัวครับ เฮ้ยเหม็นเหม็นเหม็น ปึ๊บ มันมาล็อกอะไรให้ผมวะเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวพี่ ไปทีละตัวต้องใจเย็น ผมว่านะ ว่าเอาเพื่อนเรามาช่วยด้วย ฝากด้วยลูกพี่มาแล้วพี่ อุ๊ย หวานเลยอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยมันดีดมันดีด อะไรมึง โอ้ย วู้ คือว่าวะกลัว นี่ไงโดนขี้เท่าไปลูกพี่ ว้ายยา โอ้ยยา ไอ้ยา อุ้ย โอ้ยติดติด ติดอะไร ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ไงกูจิ้มหน้าให้ทีนึงหมดแล้วเลือดเลือดเหลือแค่นี้ โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย แป๊บนึงนะ ลูกพี่กูอยู่ไหนวะลูกพี่กูตายแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย ว้าว ว้าว โอ้ย โอ้ยตายไปมึงอะเชี่ยเกะกะ เอ้ยขาขาดรอบนี้ขาขาดครับ <laughs> คือพลาดตอนที่ไป ไปข้างหลังมันแล้วตีไม่ได้อะพลาด พลาดดอกนั้นไป ตัวโล่มันเลยน่ารำคาญนะ แต่ไม่เป็นไรเว้ยเอาใหม่ คือแบบถ้ามาอย่างเงี้ย เออนี่ไงของจริงไง เรียกทำไมไม่ต้องโหยอะไรทั้งนั้น ไอ้ชื่อตัวนี้เล้งเออ สวย อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งครับ ถามจริงนะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน ธนูก่อนนะธนูก่อน ผมตีเราไวมากอะ โอ้ my god อุ้ย โอ้ยหลังขาด พี่ พี่ เฮป ฝากด้วยพี่ พี่พิษ หืมเหม็นเหม็นเหม็น โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะมาต่อกัน ในเมื่อเราตายกันบ่อยเกินไปละ รอบนี้แหละผมจะเอาจริงนะท่านผู้ชม <laughs> จะเอาจริงผมจะไม่ติดขำละผมจะแบบว่ามาจับซีเรียสเลย นะครับ เหมือนเดิมครับลุยไฟครับ ไอ้ชา โอ้ยตรงนี้เสียเลือดเยอะจังวะ ก็ ตั้งแต่ที่ตายไปขนาดนั้นผมไปนั่งสมาธิมาเว้ยจะบอก ที่เสียงผมที่เสียงผมนี่ สงบขึ้นนี่ไม่ใช่เลยนะผมมีสมาธิเว้ย ใช่ท่านผู้ชม มันจะไปกันเลย เราจะไม่รอช้าซึ่งเมื่อกี้กดกดกินยาไปด้วยกดผิดด้วยบอกให้ มาครับ เดี๋ยวเขาหมดจริงจัง มึงไปก่อนเลย เฮ้ยจะ โอ้ยช่าเดี๋ยวไปหนึ่งดอกครับผม ฮึบ ไอ้ยาโอเคทีนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืม <laughs> โทษนะครับผู้ชม ลืมเมื่อกี้ลืมลืมมองแล้วว่าเหลืออีกตัวหนึ่งนะผมลืม ไม่เป็นไรเว้ย พี่ ที่เหลือฝากด้วยนะ ว้าว ไม่จะรั่ว อุ้ย โอ้ย เฮ้ย น่ากลัวมากครับปาดดาบนี้ ปึ๊บ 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 โอเคครับค่อยๆครับ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปึ๊บผมว่าผมผมว่าผม ผมไม่น่ารอดแล้วแหละ อย่าอย่าเลยโอ้ยกลัวกลัว โอ้ยโอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จิตเยือกเย็นนะครับตอนจิตเยือกเย็น ปุ๊บโอ้หลบไม่ได้จริงดิ ไม่คือลูกพี่คือแกจะสู้กับไอ้นานเกินไปแล้ว โอ๊ย ฮะ ฮะ นี่ทำให้ตีแรงบ้างอะไรบ้างใช่ มาสมุจิเพิ่มมาจิโอเคครับอย่างนี้แหละแป๊บเดียวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแป๊บเดียวเอง ตัวนี้ดิ โอเค นะครับสามสูตรครับผม อู้หูเบาพี่แม่ ดกไปหนึ่งอึ๊บ โอเคครับ อุ้ยอุ้ยว้า สัตว์น่ากลัวว่ะ อุ้ยพี่พี่พี่ผมคุยกับพี่เนี่ย โอ้ยคือมันบ้าอย่างวะ ผมว่าผมไม่ได้การอะไรเงี้ยไม่ได้การละ เดี๋ยวเดี๋ยวโล่ตัวหนึ่งครับไกลๆ ออกมันรุมมันเพื่อน สวยอันหนึ่งชีวิตแป๊บ เฮ้ยมันบ้าแล้ว วันนี้จับสอนจังหวะนะครับ ตายยังอะโอเค โอ้ยสวยครับ หนึ่ง ไม่ให้กิน หนึ่งโอเคครับจังหวะเดียว คือพี่เรานี่ล่อตีนได้ดีมากเลยครับที่บอกให้ ลูกพี่ตาย อุ้ยไม่ ติดครับ สวยครับผม ก็ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกว่ายากยากนะ คือทำไมมันยากวะ ไม่สนแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้ว่าหาจุดวาร์ปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ <laughs> ให้โล่งใจขึ้นหน่อยนะครับ บุตรของข้าโอเคครับแสดงว่า ต่อมาเราต้องเจออะไร ที่มันหนักกว่านี้แน่ๆนะครับคิดว่า อย่ามาอะไรอะไม่ค่อยมากกว่านี้เลยข้างหน้ามีมนต์ประหลาดอ่าโอเคเริ่มเข้าใจนะครับ นี่ไง ผมต้องเอาถั่วเนี่ยไปดับ ดับภาพลวงตานะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วไง เราต้องไปอยู่แล้วไปเว้ย Open the door ไม่องค์ชายอ๋อนี่มัน ย้อนวัยเอ้ยย้อนสามปีนะครับ
蝶々よ、皆どこへ行ったのだ。
หมุนลงตาหรือ <laughs> ตบหน้าเพื่อนต้องตบหน้า
久しいな。フクロウのせがれよ。
นี่ฮะบักหำยายแก่
言ってください。
หนีไปเถิดขอรับ
そなたは。
เอาน่าเชื่อใจกูก็พอแล้ว
なすのです。
เริ่มกันเลยใหม่เด็กน้อย ถอนงอกครับผมถึงเวลาแล้วต้องถอนงอก ไม่ใช่ละ
わは死ぬぞ、せがれ。
โอเค ต้องจำ pattern บอสนะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่เออไม่ใช่แบบนี้ดีเพื่อน เฮ้ยผม ผมลืมไปหมดแล้วว่ามันต้องสู้ยังไงบ้างครับ ไม่ใช่แล้ว <sighs> ลบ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 รีบรีบ เอาคือมันเน็ตหมดอ่ะอ๋อช่างมันไม่เป็นไร ถ้ารู้ว่ามันหายได้ก็โอเคละ อุ๊ย อุ๊ย เติมก่อนขอยาก่อน รัวครับ อืม โอเค เยอะปะล่ะอาวุธมึงอะ ไปไหน เฮ้ยมันยกตี ปุ๊บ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  ไม่ หวาน เนี่ยครับ ตรงนี้อะ
やるじゃないか、せがれ。ならば、
ไม่ครับ
我が幻に。
เอาจริงนะ ไม่ต้องวิ่งหนีครับเพราะว่า
せがれども。
ไอ้เชี่ยเอ้ยตกใจหมด ต้องวิ่งหนีนะไม่งั้น เราไม่มีเมล็ดกังวานนะครับติดตรงนี้แหละ สวย
やるものだな、不動のせがれよ。
อืมได้เรื่องเลยอะ หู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  ลงมาหนึ่ง ปุ๊บ อุ้ย เกะกะมากครับผู้ชมพูดเลย สวย โดนไปครับ อื้อ อืมถอนงอกครับผม เฮ้ย โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งครับ ยังครับชีวิตนี้ยังเจอนรกอีกเยอะนะฮะเกมแค่นี้ โอเคครับ เหนื่อยเหนื่อยอยู่นะตื่นเต้น โอเคไป คัตซีน โอ้เป็นอะไรกันเออ เนี่ยโดนแทงไปทีนึง ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าใครแทงเรา ซึ่งถ้าให้เดาก็ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นพ่อเราเองนะครับเพราะว่า ดาบอย่างนี้ นะครับไม่รู้ว่า ใครเป็นคนแทงเรานั่นเอง
そなたは戦う。
รู้ว่ามึงเป็นคนแทงกูวะมึงชาย
捨て置くことなどできるものか。狼よ、我が血と共に生きてくれ。
ก็ตายเยอะเกินอะเหลืออะไรอะก็ต้องป่วยอยู่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ก็ผิดนะ อืมเราถึงเวลาแล้วอัพแขนกลแล้ว ชาคีนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ part นี้ก็ ผมคิดว่า มันนานมากแล้วกว่าจะชนะได้นะครับกว่าจะฆ่าได้ทีละตัวนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับ part นี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับ